เรากำลังจะเดินไป ถ่ายชื่อโบสถ์อะไรนะ ฮะ
เฮลซิงกิตัวเมลเกีย
เฮลซิงกิตัวแมวเกียวก็เรากำลังจะไปที่นั่นกันเราไปเดินผ่านเดินไปเล่น คืนนี้ด้วย
ทำไมไม่ข้ามไปอ่ะ
ข้ามไม่ได้ วันนี้ไม่หนาวมากลบแปดองศา ตรงนี้ดีแล้ว
ฮะ
มันจะจับหน้าเขาปะ มันจับ เรากำลังจะไปร้านนี้กัน Water Store ตุกต่อ ไม่เข้า เก็บไว้เหมือนเดิม หันมาดิ เขายังไม่เคยเข้ามาในนี้เลยปะ เอออันนี้ที่เขาอยากได้ใบนี้ เขาว่ามันสวยดี ใบนี้ที่เราดูไว้เหมาะไหม แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปกินปิ้งย่าง ที่
ตกลงกันได้สักที
ที่ไหนตกลงกันได้สักทีว่าจะกินที่ไหนนะฝนพูดดิ
เอ้า
อ๋อ
ข้าวกันเนี่ยมีเป้า
พักก่อนเนี่ยมีแต่ว่าจริงๆเดินไปก็ได้แค่ยี่สิบนาทีแต่พวกนี้จะขึ้นเมโทรไป
ใช่ ฮะนะ
แต่เขาจะขึ้นเมโทรกันไปแล้วก็ยอม เราสายเดินอยู่แล้ว
ไม่อ่ะไม่ใส่เลย
เรากำลังหาทางออกเพื่อจะไปกินร้านอาหารที่เราจะไปนี่ที่เราจะต้องไปเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ๋อ
อ๋อนึกว่าจะถ่ายรูปตัวเอง
เขาไม่ถ่ายมาให้เขาบ้างเหรอ แต่แค่จะถึงตอนไหนก็ว่ากันแค่นั้นเอง
ตอนนี้ลูกขำไปไหน ลูกขำไปอยู่นู่น
เฮ้ยไหนดูดิ
อ๋อต้องตรงนู้น
ตรงไหนอะ
อ๋อตะโก้หรือมัสลินเหรอ
ไม่วิจิ
แต่มันก็อยู่ใกล้ๆอะไรแค่นี้
เจอแล้ว บอกเลยว่ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่อร่อยที่สุดเพราะอะไรรู้ปะ กว่าจะหาเจอ ไม่ได้มันไม่ได้ยากขนาดนั้น กว่าจะได้กิน กว่าจะตกลงว่าจะมากินร้านไหนหรือจะกินร้านไหนอะ ใช้เวลาเกือบ
ที่สองอย่าง
เออ
ส้มตำหรือ
ส้มตำหรือปิ้งย่าง แต่ร้านนี้เรายังไม่เคยมาเลยมันเป็นบุฟเฟ่ต์
ใช่เออเขาคิดอย่างนั้นแหละแบบว่าส้มตำเราก็เคยกินแล้วใช่ปะแต่ก็อยากกิน
อืม ฝนเปิดประเดิมเลยนะคะ ฝนบอกว่าฝนไม่ไปเข้าห้องน้ำแล้วไม่ไปล้างมือแล้ว ฝนตักก่อนเลย มาทั้งหมด เลยนี่เป็น
กว่าจะเสร็จอะ
หม้อ เป็นหม้อ จะบอกนะว่ามันช้า ช้าแน่นอนเลย ใส่ผักไปเลยต้องสองอย่าง หิวมากเลยอ่ะ อืมวิวข้างนอก เมื่อกี้หน่อย ว่าอร่อยไหม
อิ่ม
ฝนอร่อยไหม
อิ่ม
บอกได้คำเดียวว่า จุกค่ะ
แต่ให้มาอีกไหมก็คงไม่ เพราะว่ามันติดกลิ่น
เอา
<laughs> มันติดกลิ่นเสื้อผ้า
อ๋อหมายถึงกินอ่ะมาถ่ายดิ
ใช่ แต่มันอร่อย
วิแต่สวยนะ
อุ้ยสวยจัง เอ้ย เดี๋ยวตก <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปร้าน
ชอบเดินน่ารักมาก
ไปร้านเค้กร้านโปรด
ไปมาออกกำลังกายไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ร้านกาแฟ ร้านเค้ก ซึ่งถ้าไม่ทานอ่ะร้องไห้แน่ๆ
อุ้ยแดดแดดออกแล้วนะ
แล้วมันจะทำให้ร้านปิดช้าลงงี้เหรอ
เคยเดินอยู่ดีแล้วตกน้ำไหม
<laughs> ก็ลองไหมล่ะ เดี๋ยวทำให้ดู
แต่เธอใกล้กว่านะ
เคยเคยเคยไปควบค่ะแล้วตกใจ
เปิดมากี่ปีละ
Egbert perinteitä jo vuodesta tuhatkahdeksansataaviisikymmentäkaksi.
มีมาตั้งแต่ปีพันพศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสองร้านกาแฟร้านนี้ ซึ่งเค้กอร่อยมาก แล้วไงต่อ แค่นี้
บอกแค่นั้นแหละ
โอเค บอกแค่นี้แหละ ทางที่เราไปเป็นแบบนี้
Tai mut ei varmasti, ei ollut aito ja lämminhenkinen asiakaspalvelu. Sitten moi.
แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้อยู่ไกลในเมืองเลยนะ แต่พอดีเรามากินข้าวที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ อีก อีกย่านหนึ่ง ถ้าเป็นภาษาไทยอีกย่านหนึ่ง แล้วตอนที่เรามาเราขึ้นรถเหมือน รถไฟใต้ดินมา ขากลับเราอยากเดินกลับให้มันย่อยอาหารหน่อย แต่ร้านเค้กร้านเนี้ยเป็นร้านที่แนะนำถ้าใครมาที่เฮลซิงกิควรที่จะมากิน เพราะว่า จะบอกว่าอร่อยมากก็ไม่ได้อีก มันเป็นความชอบส่วนตัวแล้วกันทุกคน ที่เห็นอยู่นั้นคือนก นกอะไรนะ นกเป็ดน้ำนั่นเอง เหมือนมีคนเอาข้าวมาให้กินเลยระวังหยิบขี้นกมาอ้วกเอาจะอ้วกแล้ว
จับไปต้มกินได้เลย
เฮ้ย แต่นะเขาเรียกว่าเป็ดหมูเป็ดแดงเขาเรียกว่าเป็ดอะไรนะที่เหมือนมาเขา แดงๆอ่ะเป็ดน้ำแดงเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เพิ่งกินมานะ ไอ้พวกนี้จริงๆมันก็
เพิ่งกินเป็ดมา
ไม่ใช่เพิ่งกินข้าวมา จริงๆพวกนี้มันก็กินได้นะตามธรรมชาติแล้วอ่ะ
อัดคลิป สวยอยู่
ฝนถ่ายยังไงดูหน่อยดิ
ฮะ แต่ถ้าอยู่เหรอ
นี่คือทางที่เขาพาเราเดินมา มันพาเราเดินอ้อมขึ้นเดินมันนี่ ถ้าเราเดินทางเรียบอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเหนื่อยวะ ทำไมต้องพาเดินเงี้ย เหนื่อยสุดๆเราจะเดินไปร้านเค้กอีกน่าจะประมาณสิบเอ็ดนาทีกว่าถึงหรือสิบห้านาที ใกล้ถึงแล้วร้านเค้กของเรา นี่คือร้านเค้กที่เราจะมา ร้านเค้กร้านโปรด
อันนั้น
อันนั้นคือเค้กที่เราชอบกิน นี่ของพวกเราทั้งหมดที่สั่งมา น่ากินไหมทุกคน
อันไหนน่ากินกว่า
อันนี้อร่อยที่สุด อันเนี้ย อันเนี้ยอร่อยที่สุด ตอนนี้น่ากินก็จริงแต่อันเนี้ยอร่อยที่สุดเนี่ย อันนี้นี่นี่อันนี้ เราจะมาชิมเค้กกัน
นึกถ่ายวิดีโอใหม่อ่ะ อันนี้อยากกินละโอเคเอาใหม่
อยากกินแล้ว
แต่แต่ อุ้ยอย่าบังนะ
มีเรายังกินไม่ได้เพราะว่ายังถ่ายรูปไม่เสร็จ
อยากลองว่าคลีนจริงไหมอ่ะ
จ้า
อุ๊ยไม่ไม่เห็นนะ
ถ้ามันไม่ได้มีอะไรช่วยอย่างเงี้ยเขาว่าไม่ได้กินแล้ว
ได้ไหม
ที่หรอเออ
อ๋อ
เอายัง
โน่นนี่
เอาไงแม่
กินแล้วนะ
ทางนี้คนละครึ่งกับฝนมานี่
มันจะเป็นเหมือนส้ม
โอ้เป็นส้ม
อันนี้เคยกินแล้วใครสักคนเคยกินแล้วบูดาเปสต์อะ
ไม่เคย
ฝนน่าจะน่าร้องปะ
มันมีส้ม จำได้ปะมันมีส้มไหม
มันก็ต้องมันก็ต้องมีดิ
จำไม่ได้
เอาไปเลยครึ่ง เนี่ย ครึ่งนั้นเอาไปเลย
อุ้ยกินด้วยกันแหละไม่เป็นไร
ชิมปะ
ชิมนะจำไม่ได้
ชิมเลย รสชาติมันก็จะแบบครัวซองหวานๆ
อุ้ยอุ่นอ่ะ
แต่ขยับไปนี้นะเดี๋ยวมันร่วง
อุ่นมากเลย
มันจะเหมือนมีครีมวานิลาข้างในแล้วเป็นแป้งโคซองโคซองแบบนี้ อันนี้ใช่มันจะเป็นชั้นๆแบบนี้
อ๋อ
ใช
ทำร้ายน้อง่แล้วหนึ่ง
จริงลองชิม
นะ
ทุรีว่ามีอะไร
แต่มันแข็งมากเดี๋ยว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 
ทุกชั้นเลยนะต้องตัดชั้นเลยนะ
เดี๋ยวประกอบร่างคืนก่อนประกอบร่างคืนก่อน
กลายเป็นมากเลยอ่ะ
มันจะเละแล้วยังไม่ได้กินเลยอ่ะแล้วก็ตัด
ตัด
อ่ะฝนตัดไปเลยตัดยังไง อร่อย
อุ้ยน้องเละแล้วอ่ะ
ตัด
จิ้มอ่ะ
อือหือ
ขอโทษ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ทำร้าย ทำร้ายน้องไปหมดแล้ว
ขอโทษได้ไหมล่ะ
โอ้โหมันทำจนกันเละไปหมดเลย
เอาเลยเห็นปะ
อันนี้อร่อยไหมอ๋อมันเหมือนมาการอนปะ
ใช่
อันนี้ก็หวาน
ได้นะกินยังไงอ่ะ ใช้มือได้ไหมคะ
พี่ต้องทำตรงส้มอ่ะ
ไม่เอาไม่อยากกินส้ม
เนาะse tulee rai.
อันนี้ชื่อว่าบูดาเปสต์ อืม
อันนี้ก็เหมือนมาเรงกิ ไอ้กูไอ้มาเรงกิหวาน
อันนี้อร่อยปะ
อร่อย
จำลำดับ จัดลำดับอันดับหนึ่งอันดับสอง อันดับสาม
เปียก อืม
อันนี้อร่อยสุดไม่รู้เขาชอบอันนี้
แต่ใจหนึ่งก็ดีใจที่แบบไม่ได้
ปิดคลิปไปเขาลองหม่าล่ากันสองคนนี้ มาร้านเอเชีย
อร่อย
บายบายทุกคน ปิดคลิปจริงๆแล้ว
เช้าค่ะกลับบ้านแล้ว
ยามค่ำคืนของเฮลซิงกิ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย